เมื่อเวลาการยุทธของพญามารและของพระมหาบุรุษกำลังดำเนินไปอยู่นั้น อุกกาบาตอันร้ายกาจก็ตกลงโดยรอบ ทิศทั้งหลายก็มืดคลุ้มด้วยควัน แผ่นดินที่ทรงสระต่างๆ พร้อมทั้งสาครก็หวั่นไหว เหมือนเถาวัลย์ต้องลมพัดแรง มหาสมุทรก็ปั่นป่วน แม่น้ำทั้งหลายก็ไหลทวนกระแส ลำต้นไม้ต่างๆ ก็คดงอ แตกติดดินแห่งภูผาทั้งหลาย ลมร้ายก็พัดไปรอบๆ มีเสียงอึกทึกครึกโครม ความมืดที่ปราศจากดวงอาทิตย์ก็เลวร้าย ตัวกะพันก็ท่องไปกลางหาว ลางร้ายอันพิลึกทั้งที่อยู่ในอากาศ และบนภาคพื้นดินเป็นอันมาก ก็มีโดยรอบขณะที่มารมา ครั้งนั้นพญามารคิดว่าจักยังพระสิทธัตถะให้กลัวแล้วหนีไป แต่ก็ไม่อาจให้พระโพธิสัตว์หนีไปได้ ด้วยฤทธิ์ของมารเก้าประการ คือ ลม ฝน ก้อนหิน เครื่องประหาร ถ่านไฟ ไฟนรก ทราย โคลน และความมืด พญามารมีใจขึงโกรธมาก บังคับหมู่มารว่า พวกเจ้าจะหยุดอยู่ใย จงทำสิทธัตถะให้ไม่เป็นสิทธัตถะ จงจับ จงฆ่า จงตัด จงมัด จงอย่าปล่อย จงให้สิทธัตถะหนีไป ส่วนตัวเองนั่งอยู่บนคอช้างคีรีเมขล์ ถือจักราวุธเข้าไปใกล้พระโพธิสัตว์ แล้วกล่าวว่า สิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ บัลลังก์นี้ไม่ถึงแก่ท่าน บัลลังก์นี้ถึงแก่เรา